สวัสดีครับ เป็นกล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็น speakerphone นะครับ กล้องที่ส่องมาห้องโดยสารนะครับ
การดูกล้องหน้ารถแบบเรียลไทม์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เข้าไปที่แอป Tag Solid ก่อนนั่นเองนะครับ ครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นรถที่กระจายเต็มทั่วประเทศเลยแบบนี้นะครับ ทีนี้หากเราต้องการที่จะดูรถคันไหนนะครับ เราก็มาที่รายการก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกคันที่เราต้องการนะครับ
สีเขียวหมายถึงรถที่กำลังวิ่งใช้งานอยู่ขณะนี้นะครับ สีส้มหมายถึงรถที่สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แต่ไม่ได้ขับนะครับ ส่วนสีแดงหมายถึงรถที่จอดแบบดับเครื่องยนต์เลยนะครับ
แล้วถ้าเราต้องการดูคันไหนนะครับ เราก็ใช้นิ้วนะครับ แตะลงไปคันนั้นๆเลยนะครับ ผมก็จะเลือกนะครับ GPS บวกกล้องออนไลน์นะครับ เมื่อเราแตะเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะฮะ รถจอดอยู่นะครับ เป็นสีแดงเลยนะครับ เราก็สามารถใช้นะครับ นิ้วมือเรานะครับ แตะทางขวามือด้านบนนะครับ ที่เป็นรูปตุ๊กตานะครับ แตะเลยนะครับ เมื่อแตะเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะดึงภาพที่เราเคยสั่งถ่ายไว้นะครับ ตัวนี้ผมก็สั่งถ่ายไว้นะครับ ทีนี้ถ้าหากเราต้องการดูภาพวิดีโอนะครับ เราก็ไปแตะที่รูปตุ๊กตาเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะดึงภาพกล้องหน้ารถแบบปัจจุบันมาให้เลยนะครับ สังเกตนะครับ เวลาด้านล่างนะครับกำลังวิ่งอยู่นะครับ 13 14 15 นะครับ ก็เป็นภาพปัจจุบันนะครับ ต้นไม้มีการขยับอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะลองสลับกล้องนะครับ เป็นกล้องห้องโดยสารนะครับ ก็แตะนะครับ เป็นลูกศรวงกลมเลยนะครับ เมื่อเราแตะนะครับ มันก็จะดึงภาพนะครับ กล้องด้านในนะครับ ตัวนี้มีความกว้างที่ 170 องศานั่นเองนะครับ มีอินฟราเรดนะครับ สามารถส่องกลางคืนได้นะครับ หรือคุยโต้ตอบกับคนขับได้นะครับ รูปกล้องจะปรากฏอยู่นะครับ อยู่หลังกระจกมองหลังนะครับ ตรงนี้นี่เองนะครับ ทีนี้ผมจะลองนะครับ แตะทางขวามือด้านล่างดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะดึงภาพ satellite มานะครับ อยากรู้ว่ารถติดหรือไม่ติดนะครับ ก็กดรูป traffic ดูแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเรานะครับต้องการจะสั่งให้อุปกรณ์ถ่ายภาพก็กดรูปกล้องนะครับ มันก็จะถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการจะคุยกับคนขับนะครับ เราก็เปิด speakerphone นะครับ ก็กดแบบนี้นะครับ ก็คุยกับเขาได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับทางขวามือนะครับที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ มีรูปนาฬิกาอยู่นะครับ ผมจะแตะนะครับเพื่อดูภาพย้อนหลังนะครับ เวลาเราดูวิดีโอนะครับ เราก็จะดูเป็นแถบสีเหลืองแบบนี้นะครับ หมายถึงมีการใช้งานรถนะครับ ผมก็ขับรถไปนะครับ ตัวกล้องนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ถ้าเป็นกล้องอันนี้คือมันเป็นไฟล์ที่ดึงมานะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ต เราสามารถดึงไฟล์ต้นฉบับมาได้นะครับ โดยการนะครับลิงก์เข้ากับตัว
ข้าชื่อว่าน้ำเจ้ารู้จัก
กล้องที่อยู่ในรถเลยนะครับ โดยใช้ Wi-Fi จากตัวกล้องนะครับ
เหมือนกับใบหน้า
แล้วข้อดีอีกอย่างนึงนะครับกล้องตัวนี้นะครับสามารถปล่อย
ข้าชื่อว่าสิทธัตถะ
Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะลองนะครับ
อ้างว่าพระเจ้าไม่มีจริง
สลับกล้องดูนะครับเป็นกล้องอีกด้านหนึ่งนะครับ
ข้าไม่ได้บอกว่าไม่มีจริง และไม่ได้บอกว่าพระเจ้ามีจริง เราจะคุยเรื่องนี้กันพรุ่งนี้เช้า
นะครับตอนนี้ผมก็สลับกล้องแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
add ไลน์แล้วมัน
5 โมงจะ40
add มาได้ครับ
นาทีแล้วนะครับ เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยนะครับ ก็จะ
อ๋อเดี๋ยวสักกำผม add ไปครับผมพอดีผมขับรถท้องถนนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม
มืดๆครึ้มๆหน่อยนะครับ ก็ขับรถกลับบ้านนะครับ
add ไปเด้อ โอเคได้ครับได้ครับครับ
ก็จะเป็นภาพแบบนี้เลยนะครับ เรา
ครับสวัสดีครับ
สามารถดูย้อนหลังนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้อง
101นะครับ
นะครับ เอาเมมจากตัวกล้องนะครับ ออกมาเลยนะครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะเก็บภาพไว้ให้นะครับ อยู่ที่ 2 อาทิตย์นะครับ ครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของตัวนี้นะครับ หากเราต้องการดูไฟล์วิดีโอย้อนหลังนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องถอด Memory Card จากตัวรถยนต์นะครับ มาใส่คอมพิวเตอร์แล้วก็มากดดูนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะฮะ ตัวนี้สะดวกมากๆ จะดูที่ไหนก็ได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันมือถือเลือกวันเวลาได้เลยนะครับ แล้วก็ดูง่ายๆมากๆนะครับ ก็คือเป็นตารางสีเหลืองแบ่งไว้ให้ชัดเจนเลยนะครับ บอกวันเวลานะครับ กดดูที่อยู่นะครับ หรือจะกดดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถกดได้นะครับ กดที่เมนูนี้นะครับ เลือกวันเวลาที่เราต้องการเลยนะครับ จะดูสักอาทิตย์ที่แล้วนะครับ รถวิ่งไปอยู่ 29 โลนะครับ ก็กด play ดูได้นะครับ ทางขวามือเลือก เป็น Satellite แบบนี้ได้นะครับ จุด P คือจุดที่รถจอดนะครับ แตะลงไปเขาก็จะบอกนะครับ เวลาที่จอด แล้วก็เวลาสิ้นสุด แล้วก็รวมทั้งหมดนะครับ ผมจอดอยู่ 5 ชั่วโมง 16 นาที 30 วินะครับ เราสามารถเร่งความเร็วทางขวามือได้นะครับ รถก็จะนะครับ เร่งความเร็วให้นะครับ ใช้นิ้วแตะที่หมุดนะครับ แล้วก็เลื่อนมาแบบนี้ได้นะครับ ให้มันไวขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็การใช้งานนะครับ ใช้ง่ายๆแบบนี้เองนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ เราสามารถนะครับ กดคำว่าแท็กตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กดนะครับ เป็นรูปคนนะครับ ด้านล่าง มันก็จะดึงภาพนะครับ Street View ให้นะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ภาพตรงนี้จะเกิดจากรถ Google Map นะครับ เขาขับมานะฮะ แล้วก็เปรียบเทียบให้เราดูนะครับ โดยปกติทั่วไปแล้วอ่ะ เราจะเห็นแค่นะครับ ภาพดาวเทียมแบบนี้เองนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะดึงตำแหน่งของรถที่อยู่ณปัจจุบันนะครับ พร้อมกับภาพด้านบนนี้เลยนะครับว่า อ๋อ location นะครับ ดาวเทียมเป็นแบบนี้ แล้วก็ location จริงๆนะครับ พื้นที่จริงๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าบ้านเรือนโดยทั่วไปนะครับ เขาไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆนะครับ มันก็จะดู พออนุมานได้ดีเลยนะครับผม แต่ไม่ใช่ภาพแบบเรียลไทม์นะครับ ถ้าเรียลไทม์ต้องเป็นที่กล้องครับ เท่านี้เองนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับที่ Line Official ได้นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลหลายๆท่านเลยนะครับ ที่ @gps999 เลยนะครับ หรือนะครับสามารถสอบถามโดยตรงนะครับ ได้ที่ 0865867250 นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ